สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับซีรีส์ใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือ Scratch Lesson นั่นเอง ซีรีส์ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเรียนรู้การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ที่สนใจจะเริ่มต้นเขียนโปรแกรม แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นเขียนยังไงดีนะคะ วันนี้ก็เป็น episode แรกของซีรีส์เลยนะคะ ก็เลยมาเปิดซีรีส์กันแบบเบาๆก่อนเนาะ จะพาทุกคนเนี่ยไป introduction กันก่อนนะคะ ไปทำความคุ้นชินทำความรู้จักกับ Scratch กันก่อน ว่าคืออะไร แล้วก็หน้าตาของโปรแกรมเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนที่เราเนี่ยจะมาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมกันจริง ๆนะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะว่าซีรีส์ทั้งหมดเนี้ยเราจะสอนโดยใช้ CrowdPi สอง เป็นหลักนะคะทำให้มันจะเพิ่มบางฟีเจอร์เข้ามาจาก Scratch ที่อยู่บนหน้าเว็บนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจตัว CrowdPi สองเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่านทางช่องทางการติดต่อทุกช่องทางของเราเลยนะคะ พอเราเปิด CrowdPi สอง ขึ้นมานะคะ เราก็จะพบกับหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายให้ลองเล่นกันนะคะ แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงฟีเจอร์อื่นๆนะคะทุกคน เพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยเป็น Scratch Lesson ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมาโฟกัสในส่วนที่เป็น Scratch เป็นหลักเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ Scratch คืออะไรนะคะ Scratch เนี่ยก็คือ Visual Language นะคะ หรือว่าภาษาภาพ ซึ่งก็เป็นภาษาคอมพิวเตอร์แบบหนึ่ง โดยที่ทุกคนเนี่ยก็สามารถออกแบบ story ออกแบบเกม แล้วก็ออกแบบภาพเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของพวกความคิดสร้างสรรค์ รวมถึงการคิดอย่างมีระบบด้วยนะคะ ซึ่งทักษะพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น soft skill นะคะที่สำคัญมาก ๆ เลยในการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะทุกคนโปรแกรมนี้เนี่ยมันฟรีด้วยนะคะ ทุกคนก็รู้กันไปแล้วนะคะว่า Scratch เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ต่อไปก็จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับหน้าตาของโปรแกรมนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับหน้าตาของโปรแกรมกันก่อนนะคะ รอช้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนแรกก็จะเรียกว่า stage นะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็คือตามชื่อเลยนะ stage หรือว่าเวทีนั่นเองก็จะเอาไว้แสดงผลลัพธ์จากโปรแกรมที่เราเขียนขึ้นมานั่นเองนะคะ ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเรียกว่า Sprite นะคะ ก็คือตัวละครหลักในโปรแกรมของเราเลย และการทำงานต่างๆของ Sprite เนี่ยก็จะถูก control โดยโปรแกรมที่เราเขียนนั่นเองนะคะ ส่วนที่สามเนี่ยก็จะเรียกว่า Script นะคะ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราจะใช้ในการเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งให้ Sprite ของเรากระทำอะไรสักอย่างหรือว่าพูดอะไรสักอย่างออกมานั่นเองนะคะ
ส่วนที่ สี่ จะเรียกว่า Program Board ค่ะ ก็คือคำสั่งต่างๆ ที่จะทำให้ sprite ของเราเนี่ยทำอะไรสักอย่าง
และหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบบล็อกบล็อกนะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเขียนไม่ยากนะคะ แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันและที่สำคัญนะคะ มันดูง่ายด้วยเนาะทุกคน และส่วนที่ห้าเนี่ย Sprite Management นะคะ ก็ส่วนนี้ก็จะเอาไว้จัดการพวก Sprite ของเรานะคะ โดยที่สามารถเลือกตัวละครได้ตามใจชอบเลยนะคะ มันก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ทุกคนก็รู้จักส่วนประกอบต่างๆกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า CrowPi สอง ของเราเนี่ยมีการใช้งานร่วมกับ Raspberry Pi ด้วยดังนั้นนะคะ ก็จะต้องพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับตัว จี พี ไอ โอ pin กันด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะสามารถควบคุมพวกโมดูลแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ผ่าน pin พวกนี้นะคะ จี พี ไอ โอ เนี่ยก็ย่อมาจาก General Purpose Input Output นะคะ ก็แสดงว่าเราเนี่ยจะสามารถรับ Input นะคะ แล้วก็ส่งตัว Output เพื่อจุดประสงค์ใด ๆนะคะ ผ่านทางสิ่งที่เรียกว่า จี พี ไอ โอ pin นั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องมาตั้งค่ากันก่อนนะคะ จี พี ไอ โอ pin เนี่ยก็จะมีการใช้งานทั้งหมด สอง โหมดด้วยกันนั่นเองนะคะ โหมดแรกนะคะจะเรียกว่า จี พี ไอ โอ ดอท บอร์ด นะคะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเราจะอ้างอิง pin ต่างๆนะคะ โดยใช้ตัวเลขได้เลย แต่ว่าจะอ้างอิง pin แบบมั่วๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าฮาร์ดแวร์ของแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี pin ของมันบอกเอาไว้อยู่นะคะ โดยเราสามารถดูได้จากคอลัมน์ Label Physical จากไดอะแกรมนี้เลยค่ะ โหมดที่ สอง ก็คือ จี พี ไอ โอ ดอท วี ซี เอ็ม นะคะ โดยโหมดนี้เนี่ยจะสามารถอ้างอิง pin นะคะ ได้จากบอร์ด ComSox Channel นะคะ ซึ่งก็คือตัวเลขที่อยู่ริมสุดทั้งสองข้างนะคะ ของไดอะแกรมนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยก็พาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Scratch กันแบบเบาๆไปก่อนนะคะ ก่อนที่เนื้อหาเนี่ยมันก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ เอาละค่ะสำหรับ episode หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ทาง Facebook TESR แล้วก็ YouTube TESR ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับ episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย